เข้ามาดูบ้างพี่น้องทำหลายอย่าง ทำหลายอย่างมันเลย แต่ว่าทุกอย่างมีทุกอย่างคือไม่ได้หุ้นส่วนกับใครนะครับก็ทำคนเดียวเฮ้ยคนเดียวพี่น้อง เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเกือบจะทำหุ้นส่วนกับคนอื่น แล้วตอนนั้นน่ะเรายังมีความมั่นใจไม่เพียงพอว่าสันไปพี่น้องตอนจะเปิดใหม่ๆนี่ ตอนจะเปิดใหม่ๆก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบไม่ได้มั่นใจเลยว่ามันจะแบบมาดีแบบโอ้โหมาทรงดีขนาดนี้ แต่พอเราเปิดไปเปิดมาแล้ว มันถูกโฉลกกับเรา มันถูกโฉลกกับเฮาพี่น้องแล้วลูกค้าที่มาเที่ยวอ่ะคือลูกค้าที่เขาแบบมีตังค์จริงๆลูกค้าที่เขาใช้ตังค์จริงๆบ่มีตังค์กับมาเที่ยวมีตังค์กับมาเที่ยวมาจากเมืองนอกมาแวะเที่ยว ลูกค้าโดยสารมีฝรั่งกับมาเที่ยวลูกค้าจีนลูกค้าจีนเริ่มมาเยอะเรามีลูกค้าจีนว่ะอะไรเงี้ย ผมคิดถูกที่ผมไม่ประมูลกับคนอื่นเพราะว่าผมเกือบที่จะประมูล ประมูลขนาดหุ้นส่วน ผมคิด ตอนแรกว่าเกือบเป็นหุ้นส่วน แล้วพอนี้พอเราเห็นกำไรอะไรเงี้ยอู้ตายแล้วแต่กูไม่หุ้นส่วนสักใครเกือบมันกูหุ้นส่วนน้ำพื้นเนาะ ปัญหาเกิดขึ้นก็มีแต่เราแก้ใช่ไหมล่ะ ผมก็เลียนหน้าเลียนหลังไหล ผมก็เลียนหน้าเลียนหลัง ผมก็วิ่งหน้าวิ่งหลัง ทำทั้งผับทำทั้งอันนี้ วงดนตรีก็เลิศวงดนตรีนี่คือ ถ้าเปรียบเทียบวงดนตรีนะครับตอนนี้ เป็นองค์กรที่หล่อเลี้ยงทำไว้หล่อเลี้ยงลูกๆ แต่ถ้าเกิดจะค้นหาเฟ้นหากำไรที่มันจะมหาศาลอ่ะตอนนี้ยังไม่เห็นเพราะว่า มันลงทุนเยอะปีนี้ลงทุนเยอะกับธุรกิจค่ายเพลง ตัวค่ายเพลงโตเกียวอ่ะ ตอนเนี้ย พออยู่ได้แล้วก็เลี้ยงลูกๆโตเกียวมิวสิกได้แล้วก็ผลงานดีเยี่ยมกระแสปีนี้มาแต่ปีนี้ปีแรกที่แบบว่าให้ทุกคนแบบได้แบบ ทำผลงานของตัวเอง ส่วนฟินคลับผมไม่ห่วงเพราะว่าฟินคลับมันลงตัวแล้วลูกค้าติดแล้วเวลาคนมาขอนแก่นต้องนึกถึงร้านฟินคลับเราเป็นร้านของดีเมืองขอนแก่นไปแล้ว คอเสื้อเปื้อนจ้าบอส เปื้อนตอนถอดหรือเปล่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ทำคนเดียวตัดสินใจดีสุดใช่ครับ แล้วผมเป็นคนที่เคร่งมาก ผมเป็นคนเรื่องเยอะ ผมเป็นคนเป๊ะ ผมเป๊ะเรื่องอะไรบ้างผมเป๊ะเรื่องหนึ่งเรื่องกฎระเบียบ เด็กน้อยห้ามยุห้ามมียาเสพติดในร้าน ถ้ามีประวัติไม่รับ เด็กคนไหนมีประวัติยาเสพติดไม่รับแล้วสุ่มเสี่ยงว่า ยุ่งกับยาเสพติดไล่ออก ไม่ให้ปนเปื้อนไม่ให้แปะเปื้อนเลย ผมเป๊ะเพราะผมย่าน มันอย่างนี้ตอนนี้เขาเด่นเขาดังเขามีซีน ถ้าเปรียบเทียบตอนนี้เขาดังมาเขาดังเขาก็เขาดังเขาก็มีคนรู้จักเขามีคนสนใจแต่ที่สำคัญเรามีคนรอที่จะซ้ำเติมเยอะมากแล้วเราต้องทำให้มันถูกต้อง ทำให้มันขาวสะอาดเหมือนเสื้อเรา คอยย้ำเสมอว่าธุรกิจทุกธุรกิจถ้าเราทำแบบปลอดโปร่งตรวจสอบได้ขาวสะอาดเราอยู่ยาวๆเราเป็นเสือนอนกินไปเลยเขาเป็นเสือนอนกิน ใช่ใช่ครับใช่ อันนี้หน้าไม่แม่ล้างเลยหน้ามาจากคอนเสิร์ต ที่เกษตรที่เกษตรวิสัย ก็ มันก็เป็นการตอกย้ำตัวเองว่า จากที่แบบโดนแบบคนดูถูกว่าเราไปเที่ยวอย่างนั้นอย่างนี้ สิ่งที่คนดูถูกเราเนี่ยเรามาทำเป็นอาชีพเราทำเป็นธุรกิจเราแล้วต่อยอดเป็นเงินของเรา แรงบันดาลใจของผมเลยคือ ผมถูกใส่ร้าย1 2 3 4ใช่ไหม ถูกสังคมตราหน้าช่วงปีนี้ผ่านมา ว่าตัวเองไปทำนั่นทำนี่ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาลองมาตีเป็นธุรกิจซิพอตีปุ๊บโจทย์มันแตกคนเข้ามาเที่ยวแล้วเราบริการทุกแบบประทับใจ ผมไปเสพ พวกผับสถานบันเทิงต่างๆมาผมไปเสพมาแล้วผมก็มาปรับใช้ที่นี่ ทุกวันนี้ก็ยังแอบไปอยู่นะทุกวันนี้ยังแอบไปอยู่เวลาไปงานแถวกรุงเทพพัทยาลอย ไปดู ร้านนี้เขาดังเพราะอะไรไปหยิบมาทำร้านเราเพราะร้านเรามันมีร้านเดียว ร้านเราตอนนี้คือร้านเดียว ขอนแก่นคือร้านเราร้านเดียว นะครับที่แบบเป็นทรงนี้ประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ย ผมก็เลยไปปรับใช้ถ้าคนอีสานแถวเนี้ย คนอีสานบ้านเราเนี่ยถ้าจะเที่ยวบาร์โฮสเนี่ยเที่ยวที่ไหนนึกตอนแรกสมัยก่อนกรุงเทพ บาร์โฮสที่แรกคือที่มีเยอะที่สุดคือกรุงเทพ เชียงใหม่ แล้วอีสานขอนแก่นล่ะไม่มีผมเป็นเจ้าแรก อีสานคนภาคอีสานเป็นภาคอีสานเป็นภาคที่มีประชากรคนไทยเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วเป็นบ่ คืออีสานคำว่าภาคอีสานเนาะว่าจะเป็นอีสานเหนืออีสานใต้อีสานกลางอีสานออกอีสาน อย่างไรแต่ภาคอีสานเป็นภาคที่มีประชากรคนไทยเยอะมากที่สุด ผมเลยวางตลาดผมเลยตีผังโจทย์ใหม่ว่า ผมไปเปิดบาร์โฮสที่ขอนแก่นและขอนแก่นเป็นจังหวัดที่เจริญที่สุด แล้วเขาแบบว่า เป็นจังหวัดที่ เจริญที่สุด ผมก็เลย เลือกที่จะเปิดที่นี่นะครับเลือกที่จะเปิดที่ขอนแก่น ดูงานอัปเดตเรื่อยๆก็ถ้าอุดรผ่านขอนแก่นหนองคายไปขอนแก่น มาจากเลยก็ผ่านขอนแก่น อีสานสนามบินที่ใหญ่สุดคือขอนแก่น นะครับ แล้วโรงพยาบาลที่เจริญที่สุดในอีสานคือขอนแก่น มหาวิทยาลัยที่ดังที่สุดที่เจริญที่สุดคือขอนแก่นอาจารย์หมอขอนแก่นนักธุรกิจขอนแก่น จุดเชื่อมคือขอนแก่นผมเลยมาลงเปิ้งที่นี่ เราก็โชคดีที่เราเป็นเจ้าแรก เลยนะครับ เจ้าแรก ผมก็เลยบ่ได้คิดอย่างไรคิดแต่ว่าเฮาเห็นมันสะอาดแล้วก็ ตัวนี้มันไหลลื่นไปแต่ผมก็ยังบริหารจัดการค่ายเพลงเหมือนเดิมค่ายเพลงผมก็ยัง ตอนนี้ค่ายเพลง ถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เปิดวงตั้งแต่เปิดวงมากระแสดีมาก ทุกคนว่ากระแสค่ายเพลงปีนี้เป็นไงบ้างวงโตเกียวคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง กระแสวงคอนเสิร์ตโตเกียวปีนี้เป็นไงบ้างทุกคนมาก ผมให้ทุกคนพูดในมุมมอง FC เรา มุมมองแฟนคลับโตเกียวเนาะแฟนคลับผู้ยังไปเรียนเนาะ ไม่รู้ว่าเหมือนผม คือ1 ปีที่ผ่านมาน่ะเหมือนผมได้ใช้สมองผมจริงๆโดยที่ไม่มีใครมาขัดขวาง แล้วเวลาเราทำอะไรมาเงินมันป่งออกมาแล้วเขาต่อยอดเป็นไหม คือเราต่อยอดเงินเอาเงินต่อเงินเงินต่อเงินป่งเงินเป็นไหม แต่ที่ผ่านมามันอาจจะอะไรองค์ประกอบอะไรอย่างแต่รู้สึกว่าตอนนี้นะ รู้สึกว่าทำธุรกิจอะไรหรือว่าทำอะไรก็ช่างในการตัดสินใจไม่มีใครมาขัดแข้งขัดขาไม่มีใครมา อยากคิดอยากเฮ็ดได้อยากใส่สมองของเจ้าของเต็มร้อย เราได้ใช้สมองของตัวเองเต็มร้อยเราเป็นคนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นผมเป็นคนที่ชอบ ศึกษาดูงาน คนนั้นคนนี้เขา ได้เขามีเพราะอะไร เขามีเขาได้เพราะอะไร เราก็เลยศึกษาดูงานของเขาไป เพราะฉะนั้นแล้ว ผมเป็นคนที่ ชอบดูคนสำเร็จ ใครสำเร็จเนี่ยผมดีใจแล้วผมชื่นชอบผมปรบมือผมแบบดูเป็นไอดอลเลย เราอย่าไปอิจฉาคนที่เขาสำเร็จเราจงดูคนสำเร็จเป็นแนวทางของเรา ว่าเป็นหมอลำมูนะ ผมก็พยายามที่จะพัฒนาศักยภาพค่ายเพลงให้มันดีที่สุดเพราะว่า ตอนนี้ บอกตรงว่าบ่ได้มีกำไรอย่างไรกับค่ายเพลงแต่ว่าทำเพราะว่ารักจริงๆทำเพราะว่าอยากให้น้องๆในค่ายแดนเซอร์คนมีงานมีอาชีพจริงๆ นะครับ ลำพังเงินโซเชียลผมมันก็ได้กันแบบอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ นั่นแหละ แต่พอเขามาเห็น ละครเพลงเวทีแบบวงการแบบวงดนตรีใหญ่เนี่ย กำไรมันเห็นยากแต่ผมทำด้วยใจรักและยินยอมทำเพราะเราชอบเรื่องการร้องเล่นเต้นรำอยู่แล้วชอบเห็นเด็กสำเร็จชอบเห็นเด็กมีเงินเห็นเด็กได้มาอะไรผมมีความสุข จะเป็นอย่างจะเป็นอะไรอย่างสิแม่ แต่สุดท้ายแล้วเรา ก็อยู่กับตัวเองดีที่สุด เขาอยู่กับเจ้าของจะดีที่สุด ใครสนใจว่าจ้างงานก็จ้างได้ด้วยตอนนี้โตเกียวคอนเสิร์ตรับเจ้าภาพอยู่นะครับ plan ทำอาชีพอะไรเพิ่มอีกไหมครับ คือจริงๆแล้วผมมี plan อีกเยอะเลยนะครับ อยากทำธุรกิจที่มันแบบว่าออฟไลน์มากๆแบบอาทิเช่น ธุรกิจที่ แต่จงจำไว้ว่าธุรกิจทุกธุรกิจต้องมีการโปรโมท ทุกคนจะสังเกตเลยว่า ทุกคนเป็น FC ผมจะรู้ว่าผมทำงานเนี่ยผมจะโปรโมทยังไงบ้างทักษะการโฆษณาของผม การดึงดูดลูกค้ายังไงถึงจะมีการปิดยอดขายได้ เชิญคนมาเที่ยวได้เชิญคนมานั่นนี่เท่าไหร่ผมมีทักษะของผม FC จะเห็นเลย บอสคะ เพลงเปิดตัวบอสต้องหาเพลงใหม่ ค่อยๆอัปเดตไปนะครับ ทาง Facebook ก็มีแต่คนถามเรื่องยาดมเลย อยู่ทางเฟซอ่ะมีคนถามเรื่องยาดม ว่าขายทางเฟซบ้างไหม บอกตรงว่าตอนนี้พรุ่งนี้ยาดมน่ะ พรุ่งนี้ยาดมอ่ะพร้อมส่งออก วันนี้ขายยาดมออกไปได้หลายพันบ้านมากครึ่งหมื่นประมาณ 5,000 กว่าบ้าน วันนี้ผมปิดยอดยาดมอ่ะ 5,000 กว่าหลังคาเรือน ใช่